ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พร้อมทั้งพระสัทธรรมและคณะพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย กราบระลึกถึงคุณของท่านพระอาจารย์นันทยานีเถรี เจริญธรรมเพื่อนพรหมจรรย์และญาติโยมผู้สนใจใฝ่ในธรรมทุกท่านค่ะ วันนี้ก็ได้น้อมนำเอาพระไตรปิฎกและอรรถกถาแปลพระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกายติกนิบาตสุขุมารสูตรว่าด้วยสุขุมารชาติและความเมา3ประการนะคะ ภิกษุทั้งหลายเราเป็นผู้สุขุมาร สุขุมารยิ่ง สุขุมารอย่างที่สุด เราจะเล่าให้ฟัง อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของพุทธเจ้านะคะ ในพระราชนิเวศพระบิดาของเราโปรดให้สร้างสระโบกขรณี สระหนึ่งปลูกอุบล สระหนึ่งปลูกปทุม สระหนึ่งปลูกบุญทริก เพื่อเราโดยเฉพาะอันหนึ่งมิใช่เราใช้แต่จันในแคว้นกาสี ผ้าโพกของเราก็ทำในแคว้นกาสี เสื้อก็ทำในแคว้นกาสี ผ้านุ่งก็ทำในแคว้นกาสี ผ้าห่มก็ทำในแคว้นกาสี แคว้นกาสีนี้ก็จะเป็นแคว้นที่มีชื่อเสียงด้านการทำผ้านะคะ ฉะนั้นเนี่ยพระโพธิสัตว์ในสมัยนั้นก็ใช้ผ้าจากแคว้นกาสีนะคะอันหนึ่งเขากั้นเศวตฉัตรให้เราทั้งกลางคืนทั้งกลางวัน เพื่อว่ามิให้ความหนาว ความร้อน ละออง หญ้า น้ำค้างต้องพระโพธิสัตว์นะคะ ถึงแม้จะไม่กั้นเศวตฉัตรให้นะคะ แต่ด้วยอำนาจบุญบารมีของพระโพธิสัตว์เนี่ยผิวหนังของท่านนะคะ พระชวีวันเนี่ย จะละเอียดชนิดที่ฝุ่นละอองเนี่ยไม่สามารถจะมาเกาะติดได้เลยนะคะ และด้วยบุญญานุภาพเนี่ยปกติแล้วเนี่ยขุมขนหนึ่งของมนุษย์หรือสัตว์ทั้งหลายเนี่ยก็จะงอก1เส้นก็มี2เส้นก็มีหรือบางคนก็จะ3เส้นนะคะ แต่สำหรับพระโพธิสัตว์แล้ว1รูขุมขน ขนก็จะขึ้นออกมาเพียงเส้นเดียวเท่านั้นนะคะ เรามีปราสาท3หลังนะคะ หลังหนึ่งสำหรับอยู่ในฤดูหนาว หลังหนึ่งสำหรับอยู่ในฤดูร้อน หลังหนึ่งสำหรับอยู่ในฤดูฝน เรานั้นรื่นเริงอยู่ด้วยดนตรีไม่มีบุรุษนะคะ ในปราสาททั้ง3หลังนี้ไม่มีผู้ชายอยู่เลยนะคะ ในปราสาทฤดูฝนตลอด4เดือนมิได้ลงไปยังปราสาทชั้นล่างเลย ในนิเวศของผู้อื่น เขาให้แต่ข้าวปลายเกรียน มีน้ำผักดองเป็นกับแก่ทาสกรรมกรและคนอาศัยอย่างใด ในพระราชนิเวศแห่งพระบิดาของเราก็อย่างนั้นเหมือนกัน แต่เขาให้ข้าวสาลีสุกกับเนื้อแก่ทาสกรรมกรและคนอาศัยด้วยนะคะ คือหมายถึงว่า ทาสกรรมกรของบ้านแต่ละบ้านเนี่ยจะกินข้าวปลายเกวียนกับน้ำผักดองเท่านั้นนะคะ ก็จะเป็นอาหารที่แบบ ไม่ค่อยจะมีรสมากนัก แต่สำหรับคนใช้นะคะ นางกำนัลหรืออะไรพวกนั้นที่อยู่ในปราสาทเนี่ยนะคะ กินข้าวสาลีกับเนื้อนี่นะคะ ภิกษุทั้งหลายเรานั้นเพียบพร้อมไปด้วยฤทธิ์เห็นปานนี้ และด้วยสุขุมาลอย่างที่สุดถึงเช่นนี้ ก็ยังได้คิดว่า ปุถุชนผู้มิได้สดับ ตัวเองก็มีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ แต่เห็นคนอื่นแก่แล้ว อึดอัด ระอา รังเกียจ ลืมตัวเสียทีเดียว ถึงตัวเราเล่า ก็มีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ ก็แต่ว่าข้อที่เราเองก็เป็นคนมีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้อยู่เหมือนกัน เห็นคนอื่นแก่แล้ว จะพึงอึดอัด ระอา รังเกียจนั่นไม่สมควรแก่เราเลย ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเราพิจารณาเห็นอยู่เช่นนี้ ความเมาในความหนุ่มได้หายไปหมด อย่างเงี้ยนะคะ พระโพธิสัตว์ก่อนที่จะตรัสรู้ท่านก็ได้พิจารณาเห็นความแก่ แล้วน้อมนำเอาความแก่นั้นน่ะมาพิจารณาถึงตัวพระองค์เองนะคะ ความมัวเมาที่เกิดจากการไม่พิจารณาความแก่ก็คือความมัวเมาในความหนุ่มเนี่ย พระโพธิสัตว์ก็ละได้นะคะ ปุถุชนผู้มิได้สดับตัวเองก็มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ แต่เห็นคนอื่นเจ็บไข้แล้วอึดอัดระอา รังเกียจ ลืมตัวเสียทีเดียว ถึงตัวเราเล่าก็มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่ล่วงความเจ็บไข้ไปได้ ก็แต่ว่าข้อที่เราเองก็เป็นคนมีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้อยู่เหมือนกัน เห็นคนอื่นเจ็บไข้แล้วจะพึงอึดอัด ระอา รังเกียจ นั่นไม่สมควรแก่เราเลย ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเราพิจารณาเห็นอยู่เช่นนี้ ความเมาในความไม่มีโรคได้หายไปหมด อย่างนี้นะคะ ฉะนั้นเมื่อพิจารณาถึงความ ปกติคนเราก็มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดานะคะ ความมัวเมาในความไม่มีโรคในขณะที่ร่างกายยังแข็งแรงเนี่ยก็หายไปจากจิตของพระโพธิสัตว์นะคะ ปุถุชนผู้มิได้สดับตัวเองก็มีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ แต่เห็นคนอื่นตายแล้วอึดอัดระอา รังเกียจ ลืมตัวเสียทีเดียว ถึงตัวเราเล่าก็มีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ ก็แต่ว่าข้อที่เราเองก็เป็นคนมีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้อยู่เหมือนกัน เห็นคนอื่นตายแล้วจะพึงอึดอัดระอารังเกียจนั่นไม่สมควรแก่เราเลย ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเรานั้นพิจารณาเห็นอยู่เช่นนี้ ความเมาในชีวิต ความเป็นอยู่ได้หายไปหมดอันนี้นะคะ ภิกษุทั้งหลายความเมาสามนี้สามประการอะไรบ้างคือ ความเมาในความเป็นหนุ่ม ความเมาในความไม่มีโรค ความเมาในชีวิต อันนี้ในอรรถกถาท่านอธิบายไว้ว่าความเมาสามอย่างนี้นะคะ ที่พระโพธิสัตว์ท่านพิจารณานี้ ท่านพิจารณาตั้งแต่ ในวันที่พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นเทวทูตนะคะ ทั้งสามก็คือคนแก่คนเจ็บแล้วก็คนตายนั่นเองนะคะ พระโพธิสัตว์ท่านพิจารณาณจุดนี้เนี่ยไปจนถึงวันที่ท่านตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนะคะ ก็เป็นเวลาทั้งสิ้น 6 ปีที่ความเมาทั้ง3อย่างนี้เนี่ย ไม่เกิดขึ้นกับพระโพธิสัตว์เลยตลอดการพิจารณานะคะ ปุถุชนผู้มิได้สดับมีความเมา เพราะความเมาในความเป็นหนุ่ม ย่อมประพฤติทุจริตทางกาย ย่อมประพฤติทุจริตทางวาจา ย่อมประพฤติทุจริตทางใจ ปุถุชนนั้น ครั้นประพฤติทุจริตทางกาย ประพฤติทุจริตทางวาจา ประพฤติทุจริตทางใจแล้ว เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้มิได้สดับที่เมาเพราะความเมาในความไม่มีโรค ที่เมาเพราะความเมาในชีวิต ย่อมประพฤติทุจริตทางกาย ย่อมประพฤติทุจริตทางวาจา ย่อมประพฤติทุจริตทางใจ ปุถุชนนั้นครั้นประพฤติทุจริตทางกาย ประพฤติทุจริตทางวาจา ประพฤติทุจริตทางใจแล้ว เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้เมาเพราะความเมาในความเป็นหนุ่ม ย่อมบอกลาสิกขา กลับมาเป็นคฤหัสถ์ หรือภิกษุผู้เมาเพราะความเมาในความไม่มีโรค ย่อมบอกลาสิกขา กลับมาเป็นคฤหัสถ์ หรือภิกษุผู้เมาเพราะความเมาในชีวิต ย่อมบอกลาสิกขา กลับมาเป็นคฤหัสถ์ อันนี้นะคะ จากนั้นพระพุทธเจ้าก็ได้ทรงตรัสถึง ความเพียรนะคะของพระองค์เอง ที่เป็นเหตุให้ทรงบรรลุนะคะ ณ บัลลังก์ใต้ต้นมหาโพธิ์ด้วยคาถาว่า ปุถุชนทั้งหลายมีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา มีความแก่เป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา เป็นอยู่ตามธรรมดา ย่อมรังเกียจ ข้อที่เราจะพึงรังเกียจความเจ็บไข้เป็นต้นนั้นในสัตว์ทั้งหลาย ผู้มีอันจะต้องเป็นอย่างนั้น นั่นไม่สมควรแก่เรา ผู้ซึ่งมีปกติอยู่อย่างนั้นเหมือนกัน เราเมื่ออยู่อย่างนี้ได้รู้ธรรมอันไม่มีอุปธิแล้ว ย่อมครอบงำความเมาในความไม่มีโรค ในความเป็นหนุ่ม และในชีวิตทั้งปวงนั้นเสีย ได้เห็นเนกขัมมะว่าเป็นความเกษม ความอุตสาหะในเนกขัมมะได้มีแก่เรานั้น ผู้เห็นพระนิพพานอยู่จำเพาะหน้า เดี๋ยวนี้เราเป็นผู้ไม่ควรเสพกามทั้งหลาย เราจักเป็นผู้ไม่ถอยกลับ จักมีพรหมจรรย์เป็นจุดมุ่งหมายนะคะ อันนี้ก็จบสุขุมารสูตรนี้นะคะ ในอรรถกถาท่านบอกไว้ว่า ได้เห็นเนกขัมมะว่าเป็นทางเกษม เป็นความเกษมก็คือเห็นภาวะความเกษมของพระนิพพาน อันนั้นหมายถึงว่าพระพุทธเจ้าได้เห็นว่านิพพานเนี่ยเป็นทางเกษมนะคะ เกษมจากอะไร เกษมจากอุปธิทั้งปวงนะคะ เห็นว่าเนกขัมมะเป็นภาวะที่เกษม ความอุตสาหะได้มีแก่เรา นั่นหมายถึงว่าเมื่อเราเห็นพระนิพพาน กล่าวคือเนกขัมมะนั้นอย่างแจ่มแจ้ง จึงได้มีความอุตสาหะ ก็หมายความว่าได้มีความพยายาม เดี๋ยวนี้เราเป็นผู้ไม่ควรเสพกาม นั่นก็หมายความว่าบัดนี้เราเป็นผู้ไม่ควรที่จะเสพกามทั้งสองอย่างนะคะ กามทั้งสองอย่างก็คือกิเลสกามและวัตถุกามนะคะ เราจักเป็นผู้ไม่ถอยกลับ อรรถกถาท่านก็บอกไว้ว่าจักไม่หวนกลับในที่นี้หมายถึงไม่ถอยกลับจากการบรรพชาและจากสัพพัญญุตญาณ วันนี้ก็ได้น้อมนำเอาสุขุมารสูตรนะคะ มาแสดงให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง วันนี้ก็สมควรแก่เวลา ก็ขอสมมติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง นิพพานะปัจจโยโหตุ